ณ แหล่งเรียนรู้แห่งหนึ่ง มีเรื่องเล่าถึงวัสดุอันน่าทึ่งที่ไม่เคยมีอยู่จริงในธรรมชาติ วัสดุเหล่านี้ถือกำเนิดขึ้นจากความคิดสร้างสรรค์ และวิชาความรู้ของมนุษย์ พวกมันถูกเรียกว่า อภิวัสดุ และนวัตกรรมวัสดุยุคใหม่ ย้อนกลับไปในราวปี 2000 แนวคิดเรื่องอภิวัสดุ หรือ Metamaterials ได้เริ่มก่อร่างสร้างตัว วัสดุเหล่านี้ไม่ได้โดดเด่นที่องค์ประกอบทางเคมีแบบดั้งเดิม แต่เป็นโครงสร้างที่ถูกจัดเรียงอย่างจงใจในระดับนาโนเมตร หรือไมโครเมตร โครงสร้างที่ออกแบบมาเป็นพิเศษนี้ทำให้อภิวัสดุมีคุณสมบัติที่น่าอัศจรรย์ เช่น สามารถเบี่ยงเบนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตัวอย่างที่โด่งดังคือ ผ้าคลุมล่องหน ที่หากพัฒนาได้สมบูรณ์จริง ก็จะสามารถทำให้วัตถุที่อยู่หลังผ้าคลุมมองไม่เห็นได้ โดยการเบี่ยงเบนแสงอ้อมวัตถุไป วัสดุประเภทนี้ยังถูกนำไปศึกษาเพื่อใช้ในการควบคุมคลื่นเสียง หรือแม้กระทั่งพลังงานได้อีกด้วย ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ไม่พบในวัสดุธรรมชาติใด ๆ นอกจากอภิวัสดุแล้ว ยังมีนวัตกรรมวัสดุยุคใหม่ ที่เกิดจากความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในระดับอะตอมและโมเลกุล เช่น กราฟีน วัสดุที่ค้นพบในปี 2004 โดยนักวิทยาศาสตร์ อังเดรเกม และคอนสแตนตินโนโวเซลอฟ ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี 2010 กราฟีนเป็นแผ่นคาร์บอนบางเพียงอะตอมเดียวที่เรียงตัวกันเป็นโครงสร้างตาข่ายหกเหลี่ยม มันมีความแข็งแกร่งกว่าเหล็กกล้าถึง 200 เท่า มีน้ำหนักเบา และนำไฟฟ้าได้ดีกว่าทองแดง คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้กราฟีนถูกมองว่าเป็นวัสดุแห่งอนาคต ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในวงการอิเล็กทรอนิกส์ การแพทย์ และพลังงานได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบยืดหยุ่น หรือแม้แต่ระบบกรองน้ำ เรื่องราวของอภิวัสดุและนวัตกรรมวัสดุยุคใหม่เหล่านี้ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันไร้ขอบเขตของมนุษย์ ในการสร้างสรรค์สิ่งที่ไม่เคยมีอยู่จริงในโลกธรรมชาติ ความรู้และความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ ได้เปิดประตูสู่ยุคใหม่ของวัสดุศาสตร์ ที่เปลี่ยนแปลงทั้งเทคโนโลยีและชีวิตประจำวันของเราอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน